<coughs> เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่ใน Construction Simulator คือ Construction เขาอัปเดตนะครับผมมีอัปเดตแก้ไขบั๊กต่างๆนะที่ออกมาแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมไปอัปเดตกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ครับ เขามีอัปเดตตั้ง มีอัปเดตวันไหนวะ เนี่ยหนึ่งวันที่แล้วเนี่ยนะครับผมหนึ่งวันที่แล้วนะครับมีอัปเดตนะครับคุณผู้ชม ก็ โอ้1.0นี่ครับเวอร์ชัน 1.16.834 นะมีอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็สามารถไปกดอัปเดตกันได้ซึ่งผมกดอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ เข้าเกมนะครับผมแล้วก็ผมก็จะเปิด เขาอัปเดตโหมดออนไลน์ด้วยนะ ห้ามรบกวนแล้วนะครับผมเปิดห้ามเขาอัปเดตโหมดออนไลน์เดี๋ยวดูดิว่ามันจะหาห้องเจอไหมเพราะว่าก่อนหน้านั้นตอนเกมเปิด ผมหาห้องไม่เจอเลยครับคุณผู้ชมครับแม่เหลือจะเชื่อครับอุ้ยเหลือจะเชื่อจริงๆครับผม หาเจอไหม ก็ยังไม่เจออีกนะครับผม มันจะหาอะไรนานขนาดนั้นครับโอ้โห ก็ยังไม่เจอนะครับคุณผู้ชมครับแม่น่าเสียดายนะคุณผู้ชมครับแม่ ไม่เจอนะถ้างั้นเราก็ไปอย่าไปหาอะไรเสียเวลา ทำมาหากินนะครับผม <laughs> ก็ยังไม่เจออีกนะครับผมโอ้โหเกม ถือว่าถามว่าทำได้ดีไหมยังทำไม่ดีเท่าที่ควรนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้วิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาขับเกรดเดอร์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เกรดเดอร์ในการไถแล้วกันนะผม ปึ๊บเราก็ผ่านหน้าลงได้เลยครับผมแล้วเราก็ไถกองดินกองนี้ออกได้เลยครับผม จะไถออกได้ปะวะ ตัวหนังสืออะไรมึงขึ้นมาอะไรเนี่ยพี่เอ้ยเอาออกดิ โอ้โห โอ้ว้าวโอ้ เฮ้ยมันขึ้นอะไรมาเนี่ยโอ้เกม เอาแล้วมึงไม่หายแล้วโอ้ เอาโอ้โหแม่งขนาดเข้ามาขนาดนี้ยังไม่หายอีกโอ้ ฝนตกอีกแล้วเหรอโอ้ยตายแล้วมีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ปรับมีเดียมดูนะผมลองปรับดูนี่ โอ้มีเดียมสว่างขึ้นจริงว่ะ ปรับมีเดียมสว่างขึ้นว่ะผู้ชม นะครับผม โอ้โหปรับไฮแม่งอย่างมืดเลย ถอยถอย แม่ฝนตกบ่อยชิบหายเลย จะตกอะไรนักหนาเนี่ยไหนดูดิ แล้วแม่งเป็นคือเวลาแม่งมีแต่กลางคืน เอา อันนี้กลางไหนเนี่ยกลางไหนเนี่ย เอานี่กลางคืนเอาเช้าเอาเช้าจริงไหมเนี่ย โอ้อะไร ไม่ <laughs> เป็นไรครับคุณผู้ชมครับไม่เป็นไร เอาผมเปิดไฟหน่อยก็ได้อ่ะ บนนี่ครับนี่มาละมาละ ดันออกครับดันออกครับผม ไอตัวผานเกตมันดันได้ป่าวะ ต้องผ่านตรงกลางมัน น่าจะได้เหมือนกันมั้ง เนี่ยผ่านผมเอาผ่านตรงกลางดันเลยนะครับ ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย ไม่ทำไมเวลามันเดินเร็วจังวะ ดูเวลามันเดินดิ โอ้เหมือนพี่รีบอ่ะเหมือนพี่รีบข้ามกลางคืนข้ามกลางวันไปรีบไปกลางคืนอ่ะ ทำไมเวลามันดูเดินเร็วๆจังอ่ะ เหมือนพี่รีบข้ามไปกลางคืนอ่ะ เหมือนพี่ชอบกลางคืนอ่ะนะครับผมเหมือนพี่ชอบกลางคืนยังไงไม่รู้อ่ะพี่ อะไรเขาของพี่เนี่ยพี่ เกมนี้มันชอบกลางคืนหรือไงชอบกลางคืนกับฝนตกหรือไงเนี่ยโอ้ เอาว่ากันไปครับผมบ่นผมก็เล่นอยู่ดีแหละคุณผู้ชมนะ อันนี้ซูมสุดแล้วนะผม แม่จอก็เล็กชิบหายเลยโอ้อยากได้ iPad เลยคุณผู้ชม <laughs> ผมเลยอยากได้ iPad มากๆเลยนะโอ้ มืดก็มืดคุณผู้ชมเพิ่มแสงกันแล้วกันนะผม โอเคนี่ก็จะเป็น รถเกรดเดอร์ เคลสแล้วกันนะผม เคลสมอเตอร์แล้วกันนะผมนี่เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วไหนดูนี่ โอ้55%แล้วโอ้ว้าว55หรือ58เมื่อกี้ สาเหตุที่ผมปรับอันเล็กก็จะได้คนดูก็จะได้ดูแบบ เนื้อหาที่มันเต็มที่แล้วกันนะครับผม เอ้ยเกรดดีเว้ยอันนี้คันนี้เกรดดีว่ะ เกรดดีเกรดดีเกรดดี นั่นแหละแดดให้หน่อยพี่แดดให้ผมหน่อยพี่แม่ อะไรของพี่เนี่ยพี่คิดจะแดดให้ผมเลยอ่ะพี่เอ้ยพี่จะล่อแต่กลางคืนอย่างเดียวเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดันดันเอ้ย เอ้ยดัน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 ยังไงครับดันยังไงครับเอา วางยังไงครับผม ปึ๊บปึ๊บยึบปึ๊บปึ๊บ ฮึบฮึบ ฮึบ ถอยครับถอยถอยถอย ไปไป ดันครับดัน ฮึบฮึบยึบนี่นี่นี่ นี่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  นี่เฮ้ยนี่นี่ดันเลยครับดันเลยดันเลยเอาเสร็จแล้วนี่ว่า ขอบคุณพระเจ้าครับผมไปอันต่อไปได้เลยครับผมอันนี้ไม่ต้องดันแล้วครับ อันต่อไปได้เลยอันต่อไปได้เลย ดันครับเดินนึบนี่ดันครับเดินดันดันอึบอึบโอเค นั่นแหละ อ๋อปรับผานปรับผาน ปรับผานในอิสระคือเกมนี้ถ้าเป็นในมือถือเนี่ยผมจะเล่นรถทุกคันเลยนะครับ จะไม่เน้นแค่รถขุดนะครับผมถ้าเป็นในคอมผมจะเน้นแค่รถขุดนะครับ เดี๋ยวในคอมจะมี DLC มานะครับผมก็เป็น สนามบอลนะแล้วกันนะครับผมเป็นงานสนามสร้างสนามฟุตบอลเดี๋ยวเราไปสร้างกัน เดี๋ยวเราไปสร้างสนามฟุตบอลกันในคอมผมไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้วนะ ครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเด้นั่นแหละ ตอนแรกว่าจะเปิดโปรเจกต์ขุดสระโอ้โหแม่งขุดไม่ดีชิบหาย มันขุดไม่ดีอ่ะ แล้วรถมันไม่ค่อยดีอ่ะผมก็เลยยกเลิกไปนะครับ ปึ๊บ ก็รอภาพมือถือออกสุดท้ายภาพมือถือก็ออกก็เล่นภาคมือถือไปก่อน ปึ๊บ ดีนี่เลยครับนี่เลยนี่เลย อ๋อโอ้ต้องกดตัว R 2 ครั้ง กดตัว R ให้มันแบบอันนี้ก่อน กดตัว R ให้มันขึ้น กดถอยนะครับให้มันขึ้นตัว R ก่อน เอามือมองภายในดูหน่อยดิ ไอ้นี่ดันครับผม ดันครับดันยาวๆครับตีครับ นี่ครับ นี่ครับผม จัดไปเลยเสียจัดไปเลย จัดไปเลยครับเสียมันเหลือกี่หลุมวะเนี่ยโอ้โห 2-3 หลุมเลยนะคุณผู้ชม งานใหญ่ครับงานนี้งานใหญ่นิดนึง ใหญ่ก็ใหญ่พอประมาณนะผม ปึ๊บดันดัน ดัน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 แท็กเตอร์เขายังไม่ได้เปิดขายเลยคุณผู้ชมมีแต่รถ คันเล็กอ่ะ มีแต่แท็กเตอร์เล็กอ่ะ เอ้ย โอ้แรงอยู่นะแรงอยู่นะเนี่ย โอเคเสร็จเรียบร้อย เราได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ย8 นาทีแล้วนะครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อครับผมยาวๆครับผม ฟืด ลุยกันเลยลุยกันเลย ถอยถอยถอย แค่เอากองดินออกนะผมปรับกองดินให้มันเสมอกันนะครับ แดดแบบนี้น้อยเนี่ยผมยังชอบเลยเนี่ยแดดแบบนี้พี่ปิดไฟเลยก็ได้เนี่ย ผมยังชอบเลยพี่ผมขอเวลาแบบนี้ไปตลอดได้ปะ อันนี้พี่จะพี่จะฝนตกพี่จะกลางคืนอย่างเดียวเลยอะนะครับผม มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ปรับ medium นะแล้วภาพมันจะสว่างขึ้นนะครับ ก็สว่างขึ้นจริงแหละแต่ว่ามัน กราฟิกมันไม่สวยไง นี่ขนาดปรับสุดแม่งยังไม่สวยเลยแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ว่ากันไปครับผม ไม่รู้รองรับ60 frame rate หรือยังนะครับ เดี๋ยวลองเสียบสายชาร์จดูสักหน่อยก่อน อ๋อเฮ้ยเวลาไถมันสมจริงอยู่นะ สมจริงนิดนึงนะผมนิดเดียวพอนะครับไม่ต้องสมจริงเยอะนะครับ ไม่ได้แบบสมจริงเบอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ สมจริงแค่นิดเดียว เอาไถดันไป นี่แหละนี่แหละนั่นแหละนั่นแหละ มันเหลือกี่หลุมวะ 2-3 หลุมก็เดี๋ยวเอา bobcat มาขุดออกก็ได้ ปึ๊บโอเค โอเคครับผมเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับผม 96% แล้ว